ใครกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อนสมาชิกจะได้รับแจกซองอั่งเปา พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ เมื่อวิดีโอก่อนผมแจก ทรูมันนี่ Wallet ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมอารมณ์ดีนะครับ จะมาแจกเงินอั่งเปาของ Shopee Pay นะ ใครมี Shopee Pay หยิบมือถือของคุณขึ้นมาเตรียมสแกนที่หน้าจอได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจกในส่วนของ Wallet Shopee Pay ด้วยนะครับ ก็แจกทั้ง ทรูมันนี่ Wallet และ Shopee Pay ไปเลย กดนะ สนับสนุนโดยบริษัท Convert ขุดเหรียญคริปโตบนมือถือ เป็นแอปพลิเคชันหาเงินขุดเหรียญ ยู เอส ดี ที และ ที อาร์ เอ็กซ์ ที่ดีที่สุด ทำให้คุณได้รับรายได้เสริมทุกวัน สนใจปักหมุด ครับ คอมเมนต์บอกผมใต้วิดีโอนิดนึง บอกว่าแจกจริงนะครับ แจกจริงนะ ถ้าเกิดมีคนคอมเมนต์ไม่ถึง สิบ คนผมไม่แจกแล้วนะครับ ผมงอน หลายๆคลิปวิดีโอนะครับผมแจกนะ ผมน้อยใจนะ เพื่อนสมาชิกวิวก็ไม่ขึ้นนะครับ ไลค์ก็ไม่มานะครับ คอมเมนต์ก็ไม่มี รู้สึกน้อยใจเหลือเกินนะครับ ใน อี พี นี้ก็เลยมาแจกอีกครั้งหนึ่งนะ ลองดูลองดูทดสอบดูซิว่าคนยังติดตามกับช่อง KabTang อยู่หรือไม่นะครับ ทั้งๆที่แจกแบบนี้แล้วยังไม่มีคนตามอันนี้ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาแจกนะครับ ในส่วนของอั่งเปาฟรีๆนะครับ ของ Shopee Pay นะครับ นี่ผมก็จะมาแจกอีก หนึ่งร้อย บาทนะครับ ให้สมาชิกไปเลยแบบฟรีๆนะครับ ขออนุญาตผมสร้างซองสักครู่หนึ่งนะ นี่ หนึ่งร้อย บาทครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตผมไปทำ คิว อาร์ สแกนสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะได้เอามาสแกนหน้าจอกันอ่าสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ คิว อาร์ สแกนนะ เพื่อนสมาชิกหยิบมือถือเลยด่วนๆนะครับ มารับซองอั่งเปาของ Shopee Pay นะครับ ฝากกดไลค์นะจ๊ะ ขอร้องละกับขอร้องละครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆนะ บอกช่องเนี้ยแจกจริงๆนะครับ แจกทั้ง ทรูมันนี่ Wallet แจกทั้ง Shopee Pay นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอให้ผมนิดนึงนะครับ บอกว่าจ่ายจริงนะครับ จะเป็นกรุณาความกรุณาอย่างสูงเลยนะครับ สำหรับสมาชิกที่ต้องการร่วมกิจกรรมรับโค้ดอั่งเปา ทรูมันนี่ Wallet ทุกวันนะครับ สามารถติดตามได้ใน Telegram ใครที่ยังไม่มีโปรแกรม Telegram สามารถดาวน์โหลดที่ App Store และ Play Store ได้นะครับ พิมพ์ว่า Telegram แล้วทำการติดตั้งได้เลยครับ เมื่อเราทำการติดตั้ง Telegram แล้วนะครับ กดสแกนเพื่อที่จะหากลุ่มการทำเงิน และรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับ กดคำว่า add แล้วก็ K ตัวใหญ่ A B นะครับ แอดเก็บทูนะครับ มี สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกจะเป็น แอดเก็บทรูนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเก็บโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งแอดเก็บตังค์นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แลกเปลี่ยนข่าวสารนะครับ แล้วก็แบ่งปันงานที่จะสร้างรายได้สร้างเงินออนไลน์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอในครั้งถัดไป ใน อี พี นี้นะครับ จะต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป วันนี้สวัสดีครับ